สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับวันละสองคลิปสองรอบนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าวันนี้ เก้าโมงครึ่งก็ผิดหวังนะครับเออผิดหวังเลย ให้หนึ่ง สอง สามมาสี่นะมาสี่กับห้ากับหกอ่ะหกสี่ มาสี่มาห้ามาหกนะครับประมาณนี้นะครับก็คือผิดหวังละประมาณนี้นะครับอ่าเราก็ไปต่อนะครับรอบเที่ยงรอบเที่ยงนะครับรอบบ่ายนะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ้าวแบบด่วนๆนะครับวันนี้ เกิดเหตุขัดข้องนะครับลงคลิปไม่ได้นะครับประมาณนี้นะก็เอาก็เลยเอาแบบด่วนๆมาให้นะครับจดเอาเลยทุกตัวนะครับอืมจะนับหนึ่งถึงหกสิบนะครับนับหนึ่งถึงหกสิบนะจดเอาให้ทันนะครับ สี่ห้าหกนะครับเน้นที่สี่กับห้านะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าลองนะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่เจ็ดสี่เก้าลองนะครับสำหรับชุดวินนะครับสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองสามนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านอืมสู้ต่อสู้ต่อนะครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะ ลืมกดติดตามนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าจดทันอยู่เนาะแบบด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่าช้าเลยลงคลิปไม่ได้ตั้งแต่เช้านู่นนะ YouTube เขาขัดข้องอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ปัญหามันก็ย่อมมีธรรมดาละไม่ว่าจะเป็น ทำอะไรอะไรก็มีปัญหาทุกอย่างนะครับกก็แก้ไขแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าครับขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าสวัสดีครับอ่า